สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ กระบะนะคะ หัวเดียวใช้งานเป็นตู้แอร์นะคะคันนี้แล้วก็ใครมีออเดอร์นะคะ หรือเข้ากับบริษัทเป็นตู้แอร์ไปวิ่งร่วมกับบิ๊กซี แล้วก็เซเว่นนะคะ หรือจะเป็นวิ่งตามห้างต่างๆ ในเชิงพาณิชย์ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ก็คือจัดไฟแนนซ์ก็เหลือเงินเต็มๆเลยนะคะ เหลือเงินไปหมุนเติมน้ำมันได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน จะเป็นรถ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ตัวนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะคะ หัวเดียวนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ย ปกติอะถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยหลายแสนเลยนะคะ ตอนนี้มาเป็นรถมือสองราคาไม่ถึง สามแสนนะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน จัดไฟแนนซ์ได้ปกติ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ หน้า All New แล้ว นะคะ แล้วก็รายละเอียดก็ตัวรถจะเป็นล้อนะคะ ล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะเน้นบรรทุกเลยนะคะคันนี้ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวรถหัวเดียว และตัวอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาเพิ่มก็คือจะเป็นตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในตัวเก๋งก่อน ภายในเก๋งนะคะ ภายในเก๋งก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max มีแอร์แบ็กทั้งสองลูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ตัวรถนะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตรงตามระยะเลย ไมล์อาจจะขยับหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวรถตู้เย็นนะคะ มันจะมีปรับอุณหภูมินะคะ ปรับอุณหภูมิจากตัวนี้ได้เลย จะติดลบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ ตัวปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็เน้นบรรทุกข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถภายในไม่ถือว่าโทรมแต่ก็มีการใช้งานของตัวรถปกติ ตัวรถนะคะ หน้าหน้าเดิมเลยนะคะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวรถนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนรับประกันเพจนะคะ เพจก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวคอมแอร์ ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนรถเอ่อตู้เย็นเนี่ยค่ะ มันจะมีคอมนะคะ คอมอยู่สองลูกทำงาน อันดับแรกก็คือคอมตัวเก๋งนะคะ แล้วก็คอมตัวข้างหลัง เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดตู้หลังกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะคะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นหัวกระสือก็มีแค่หัวอย่างเดียว แล้วก็ฐานนะคะ ฐานเป็นเลสแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบเสริมเน้นบรรทุกเลยนะคะ แหนบ แหนบเสริมเนี่ยบรรทุกหนักได้เลยเป็นตันๆเลยนะคะ รถตู้เย็นเนี่ยค่ะ ถ้าเราติดอุปกรณ์ตกแต่งมันจะมีตัวถังตัวตัวโค้ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงของตัวตู้ก่อนนะคะ เวลาขึ้นห้างมันจะติดไหมนะคะ จากหลังคาตู้ลงพื้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยวัดนะคะ ว่าความสูงเท่าไหร่ ความสูงของตู้นะคะจากพื้น
สองร้อยสามสิบเซนครับ
จากจากตู้จากจากตู้ลงพื้นนะคะจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเซนนะคะเดี๋ยวเรามาดูความกว้างนะคะเวลาใส่ของกัน ความกว้างนะคะตัวจากตู้นอกนะคะ ความกว้างอยู่ที่
สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบนะคะ แล้วก็จากตู้นะคะตู้ตู้หลังคานะคะแล้วก็ถึงตู้ไม่ถึงพื้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบนะคะ ความกว้างของตู้นะคะ
ราวๆร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ตัวท้ายนะคะตัวท้ายก็จะมีบันไดนะคะบันไดขึ้นลงนะคะ ของบรรทุกขึ้นขึ้นลงของรถได้เลยนะคะแล้วก็ตัวเล็กตัวรถนะคะตัวนี้จะเน้นใส่ของเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นะคะจะมีพัดลมทำงานอยู่สองตัวนะคะนะคะแล้วก็พื้นนะคะพื้นจะเป็นเลสนะคะเก็บความเย็นนะคะแล้วก็มีช่องระบายน้ำนะคะตรงนี้นะคะเวลาเราบรรทุกน้ำนะคะเราก็จะไหลจากข้างล่างเลยนะคะ เพราะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะเวลาเหมือนเตือนว่าเราอยู่ใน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 ตัวตัวข้างหลังเราใส่ของอยู่อันนี้สามารถใช้ได้ปกติอยู่นะคะ
แอร์เย็นไหมคะ
แอร์เย็นมากเลยค่ะคันนี้ <laughs> เอาพัดลมมาห่มได้เลย <laughs> จ้ะแล้วก็รายละเอียดนะคะตัวนี้เป็นรถนะคะใช้งานนะคะเพราะว่าถ้าใครมีบริษัทที่วิ่งนะคะหารถตู้เย็นไม่ต้องคอยทำป้ายแดงนะคะทำเป็นมือสองก็ได้พร้อมวิ่งได้เลยนะคะ ใช้งานปกติแล้วก็รายละเอียดอันนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นเชิงพาณิชย์รถบังคับป หนึ่งนะคะไฟแนนซ์จัดได้เยอะเหมือนกันแล้วก็รายละเอียดถ้าลูกค้ามีประวัติมีเครดิตไม่ต้องไปทำตู้เพิ่มนะคะสามารถยื่นไฟแนนซ์ได้เลยจะตกผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทแค่นั้นเองเออเจ็ดสิบสองงวดนะคะถ้าสนใจรถเชิงพาณิชย์อย่างนี้นะคะทักหานิดได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ